ฮัลโหลครับ อ่า วันนี้ก็จะมา อ่า อัดคลิปเทคนิคบางอย่างที่ใช้เล่นในตัวเกม Red Alert นะครับ หรือ Yuri ก็จะเป็นพื้นฐานเบสิกต่างๆ มาดูกันครับ
ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะ ไปเบิ่งดูมีหยังแหน่
ก็ ตรงนี้นะครับ
กำลังสร้าง
ใช้ short key นะครับ ตัว N กับตัว D บนคีย์บอร์ดนะครับ
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะ
ก็
ไปเบิ่งดูมีหยังแหน่
คลิกวาง คลิกวางครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร
กำลังสร้าง เอาสร้างแล้ว เอาไปตั้งบ้าน
ก็แรกๆตอนแรกๆเลยนะครับ
ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะไปเบิ่งดูมีหยังแหน่
แรกๆ ตอนแรกเลยนะครับ ก็สร้างหมาเปิดแมป คลิกไปที่ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีกรอบขึ้นมา แล้วก็ใช้ ที ดับเบิลยู นะครับ ก็จะไปที่แท็บ แท็บสร้างคนนะครับ
กำลังฝึก แล้วเราเอามาลงหม้องนี้
แล้วก็คลิกให้มันมาเกิดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ
แล้วเราเอามาลงหม้องนี้
สร้าง
กำลังสร้าง
โรงแร่ก่อนที่จะ เอ้ย สร้างโรงคนนะครับ ก่อนที่จะสร้างโรงแร่พื้นฐานทั่วไป
กำลังฝึก หน่วยของเราออกมาแล้ว
ก็ waypoint ตรงนี้
เอาสร้างแล้ว เอาไปตั้งบ้าน
ใช้ตัว Z บนคีย์บอร์ดนะครับ กดค้าง
ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะ ไปเบิ่งดูมีหยังแหน่ กำลังสร้าง
เอาหมาเปิดแมปให้ทั่วเลยนะครับ ก็พยายามสร้างฐานนะครับ แบบ
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
สร้างเข้าไปให้เข้าใกล้แร่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้สร้างลงรถ
ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะ ไปเบิ่งดูมีหยังแหน่
ก็
กำลังสร้าง
พยายามอย่าให้เงินหมดนะครับ อาจจะสร้างโรง
หน่วยของเราออกมาแล้ว
อาจจะสร้างรถแร่ออกมาสักสองคันนะครับ หรือคันหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะถนัดแบบไหน ก็
เอาสร้างแล้ว เอาไปตั้งบ้าน
แล้วก็ วาง วางตัวฐาน
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ฐานเก็บแร่ครับ วางให้ชิดชิดแร่เลยเพื่อที่เนี่ยเวลาเราเป็นโซเวียตนะครับ เวลาเราเป็นโซเวียต รถเก็บแร่จะได้วิ่งไม่ต้องมาเก็บไกลๆนะครับ ก็
หน่วยของเราออกมาแล้ว กำลังสร้าง
Pride of the working class. At once, comrade.
หน่วยของเราออกมาแล้ว
Vehicle reporting. Moving. Target sighted.
แล้วแต่นะครับว่า
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
บางทีอาจจะ
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ปรับเปลี่ยนการสร้างลำดับการสร้างออกไป
อืมไฟตกแล้ว กำลังสร้าง
ก็แล้วแต่นะครับว่าชื่นชอบแบบไหนชอบเล่นแบบไหน
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
อันนี้ก็จะ มาเป็น ทำให้ดูเทคนิค
หน่วยของเราออกมาแล้ว
สร้างฐานพื้นฐานครับ ก็เนี่ยครับสร้างฐานเป็นเส้นเรื่อยๆมาหาแร่อันนี้ก็แร่ตรงนี้แล้วก็สร้างฐานลงไปข้างล่างนะครับ
กำลังสร้าง
สมมุติเนี่ยเราอยู่บนหน้าผาอย่างเงี้ยเราจะสร้างลงไปข้างล่างยังไง สร้างขึ้นมาสร้างลงมาเรื่อยๆนะครับ
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
ก็
ได้แนวสร้างใหม่แล้วนะไปเบิ่งดูมีหยังแหน่
อย่างตรงเนี้ยไม่มีแร่แล้วก็ขายลงแร่ทิ้งไปก็ได้ครับ
อ้าวไปขายเฮ็ดหยัง กำลังฝึก กำลังสร้าง
วิธีสร้างก็พยายามสร้างฐานออกมา
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ให้ใกล้ๆกับ
กำลังสร้าง
หน้าตัวหน้าผานะครับ
กำลังฝึก เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
แล้วก็วางฐานลงมาข้างล่างมันก็จะสร้างได้เลย
หน่วยของเราออกมาแล้ว อ้าวไปขายเฮ็ดหยัง รับเลือกให้เป็นฐานหลักแล้ว
Vehicle reporting.
หน่วยของเราออกมาแล้ว
เวลาสร้างแล้วก็เวลาสร้าง สมมติสร้างลงรถเยอะๆเงี้ยครับมันก็จะทำให้สร้างรถออกมาไว
หน่วยของเราออกมาแล้ว
Moving. Vehicle reporting. Moving. Moving.
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน เอาหลายซับ
Ready.
หน่วยของเราออกมาแล้ว
Changing position.
เครื่องบินสอดแนมพร้อมสำรวจพื้นที่แล้ว
Ready, comrade. Encountering enemy.
กำลังสร้าง หน่วยของเราออกมาแล้ว
เนี่ยครับเห็นไหมก็จะสร้างลงมาข้างล่างได้แล้ว
รับเลือกให้เป็นฐานหลักแล้ว แล้วเราเอามาลงหม้องนี้
Moving. Waiting orders.
หน่วยของเราออกมาแล้ว เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
Waiting orders.
แล้วก็สมมุติ
Ready, comrade.
เรามีรถถังหนึ่งกองใช่ไหม
หน่วยของเราออกมาแล้ว
อ่าเรามีรถถังหนึ่งกองอย่างนี้นะครับ
Waiting orders. Location confirmed.
สมมุติว่าเราจะแยกให้มันบุกไปสองทางอย่างนี้
Waiting orders.
อ่า
หน่วยของเราออกมาแล้ว
แบบนี้
Waiting orders. Location confirmed.
แต่ว่าเวลาเราบังคับเนี่ยมันจะลำบาก
หน่วยของเราออกมาแล้ว
บังคับลำบากใช่ไหม
Ready, comrade.
โอเค
Changing position.
ก็ทำการจัดกลุ่มมันครับ
กำลังสร้าง
จัดกลุ่มมันก็คือคลิกครอบ
หน่วยของเราออกมาแล้ว
แล้วก็กดคอนโทรลค้างหมายเลขนะครับสมมุติผมตั้งเป็นหมายเลขเจ็ดอ่ะ
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน หน่วยของเราออกมาแล้ว
ก็จะเป็นหมายเลขเจ็ด
Kirov reporting.
กำลังสร้าง จอดซะก่อน
อันนี้
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ก็เหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนตัวเลข เพราะว่าถ้าใช้ตัวเลขซ้ำกันมันก็
Changing position.
กลุ่มมันจะสาม สี่กลุ่มก็จะ
Waiting order.
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ทำแต่ แค่หนึ่ง
หน่วยของเราออกมาแล้ว เอาตายซับ เอาตายซับ หน่วยของเราออกมาแล้ว กำลังสร้าง
Waiting, Waiting orders.
หน่วยของเราออกมาแล้ว จอดซะเกิน
Vehicle reporting. Moving. Kirov reporting. Waiting orders.
หน่วยของเราออกมาแล้ว
กลุ่มก็ยังคงอยู่นะอ่ะสมมติเราอยู่ไกลๆ เราจะ คลิก ไปหา
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ตัวที่เราจับกลุ่มไว้ก็
เอาสร้างแล้วเอาไปตั้งบ้าน
ดับเบิล แบบกด
Ready, comrade.
กดเลขหนึ่งนะครับ กดครั้งหนึ่ง
Waiting
หน่วยของเราออกมาแล้ว
ก็จะ คุมเลขหนึ่ง สังเกตตรง minimap ตรงนี้ครับ อ่าผมกดเลขหนึ่ง
Vehicle reporting.
ก็จะมีกระพริบกระพริบขึ้นมา
หน่วยของเราออกมาแล้ว
กดสองครั้งก็จะไปหา
Ready, comrade.
ที่ที่มันอยู่
Changing position.
Waiting orders. Da. Do you have a plan? Maneuvering. Making tracks. Tear them apart.
Waiting orders. Changing position.
ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนอกจากนี้นะครับ
Let's go. Maneuvering. Guns loaded.
Waiting orders.
หน่วยเราเลื่อนขั้นแล้วเว้ย
Ready. Firing salvo.
หน่วยเราเลื่อนขั้นแล้วเว้ย
Salvo. Making tracks. Maneuvering. Flag away.
Vehicle reporting. Changing position.
โอเคฮะ
หน่วยเราเลื่อนขั้นแล้วเว้ย
ก็ยังไงขอจบ คลิปอันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ